สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ฟางเส้นสุดท้าย นายแพทย์อิราวัตย้อนเล่าทำไมถึงลาออก ลั่นใกล้ถึงเวลาเช็คบิลระบบ สืบเนื่องกรณีปัญหาขาดแคลนแพทย์ รวมถึงการลาออกของบุคลากรการแพทย์ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นกว้างขวางในโลกออนไลน์ นายแพทย์อิราวัตอารีกิจ หรือหมออั้ม อดีตศิลปินชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ตนตัดสินใจลาออก ความดังนี้ สมัยเป็นแพทย์จบใหม่ได้เกือบปี กำลังจะเข้าสู่การทำงานเป็นปีที่2ที่ต้องย้ายจากโรงพยาบาลศูนย์ไปชุมชน ซึ่งผมถูกเสนอให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล พอดียังอยากเรียนต่อด้านใบหน้า และมีงานเพลงเข้ามา RS นัดเซ็นสัญญา คิดหนักมากช่วงนั้นว่าจะเลือกอะไร ช่วงนั้นยังทำงานอยู่เต็มที่ ขึ้นเวรหนักมากแทบไม่ได้พักเหนื่อยสุด แต่พอเห็นแววตาคนไข้แล้วยอมเหนื่อย แล้วฟางเส้นสุดท้ายก็มาถึง เช้าวันหนึ่งผมขับรถกลับจากอัดเสียงจากกทม.มาถึงวอร์ดคนไข้ 8:50 น.เวลาราชการ 8:30 น.รีบราวคนไข้ทีละเตียงจาก 40 เตียงบวก ราวได้ไม่ถึงครึ่งประมาณ 9:30 น.มีหมอรุ่นพี่เดินเข้ามาในวอร์ด สิ่งแรกที่เขาทัก อิราวัตมากี่โมง นี่จะ 10 โมงแล้วนะ ทำไมเพิ่งราวได้แค่ครึ่งเดียว เดี๋ยวก็ไม่เซ็นให้ผ่าน intern ซะเลย เหลวไหล ผมตั้งสติ 10-20 วินาที จำไม่ได้แต่กำชาร์จเหล็กไว้แน่น ผมถาม แล้วพี่มากี่โมง แล้วนี่กี่โมง พยาบาลที่ยืนอยู่ 3-4 คนเริ่มอมยิ้ม ผมไม่ใช่ลูกน้องพี่ ผมไม่ใช่ลูกศิษย์พี่ ผมไม่มีครูบาอาจารย์แบบนี้ วันก่อนเคสใน ICU แต่พี่ทำคลินิกอยู่ ผมดูเคสอื่นเพิ่งเสร็จ เพิ่งได้กินข้าวคำแรก พยาบาลตามพี่ไม่ได้เลยโทรหาผม แล้ว intern อย่างผมต้องไป CPR ให้ ทั้งที่ไม่มีใน job ทั้งที่หมอจบใหม่ไม่ได้ดู ICU พอ 21:30 น.พี่เลิกคลินิก พี่เดินมาหน้าตาเฉยบอกญาติคนไข้ว่า ไม่ไหวแล้วนะ ปล่อยเขาเถอะ ทั้งที่ผมกับทีมปั๊มกันเป็นชั่วโมง รอพี่เลิกคลินิก พี่เดินมาแบบไม่เห็นค่าชีวิตคนเลย ไหนจะเรื่องเอาเวลางานไปทำคลินิกอีก ไหนจะงกไม่ขายเวร ER ให้น้องๆ เพราะต้องจ่ายแพง แต่เสือกรับทั้งเวร ER และวิ่งไปทำคลินิกส่วนตัว รอคนไข้รัดล้น ไม่ไหวถึงวิ่งมาตรวจ ไหนจะรับ consult ตามเวร แต่ไม่มาให้หมอจบใหม่ควงเคสข้ามคืน เช้ามาเดินมาเซ็นรับเงินค่าเคส ค่าหัตถการ ไหนจะสั่งยาแบบไม่มี indication รักษาตำราไหน พี่ครับพี่คิดเอานะ ว่าจะแลกกับผมหรือไม่ คนที่กำลังจะลาออกจากราชการ ผมจำได้ว่า ผมตัดสินใจตอนนั้นเลย แลกกับชีวิตกาฝากราชการของพี่ที่เหลือ ที่ผมจะแฉหมดเปลือกตาต่อตาฟันต่อฟัน พี่เลือกเอาเลยเพราะครั้งนี้กูไม่ยอม อ๋อแล้วพี่ไม่มีสิทธิ์มาประเมินผมนะ แต่ผมอาจจะเล่นพี่เองถ้าไม่หยุด ภาพที่เห็นคือรุ่นพี่คนนั้นนิ่งหน้าแดงกำหมัด แล้วเดินออกไปจากวอร์ด และไม่พูดกับผมอีกเลยตลอด 2-3 เดือนที่เหลือ นี่เป็นหนึ่งในเสี้ยววินาทีที่ทำให้ ในปีถัดไปนั้น โรงพยาบาลวัดเพงอำเภอวัดเพงจังหวัดราชบุรี ไม่มีผู้อำนวยการโรงพยาบาล ชื่อนายแพทย์อิราวัตอารีกิจตามโผเดิม ผมจะกลับเข้าไปเช็คบิลระบบนี้แน่นอน เมื่อผมพร้อมในทุกๆสิ่งทุกๆด้าน ที่ผมจะทำให้ประชาชนทำให้คนไข้ผมได้ และใกล้ถึงเวลานั้นเต็มทีแล้ว นายแพทย์อิราวัตอารีกิจ 4 มิถุนายน 2566 ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ